ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนถึงประมาณ เจ็ด ธันวาคม เป็นช่วงที่ดาวศุกร์นะครับโคจรควงคู่กับดาวพระอังคารนะครับเป็นคู่มิตรในทางโหราศาสตร์ ดาวศุกร์เนี่ยเจ้าเรือนที่ห้านะฮะไปอยู่ในจุดที่สิบเอ็ด นั่นคือ ความรักโปรเจกต์ส่วนตัวงานที่ทำด้วยใจมีโอกาสโตด้วยเพื่อนทีมคนสนับสนุนอาจเริ่มงานใหม่กับคนรู้จักหรือเริ่มคบหากันผ่านกลุ่มหรือชุมชนโซเชียลคือในช่วงนี้เนี่ยนะครับคุณอาจจะมีคนแนะนำงานหรือรายได้ใหม่ให้ สนิทกับเพื่อนมากขึ้นจนเกิดธุรกิจหรือโปรเจกต์ร่วมกันมีคนเข้ามาชอบผ่านแนะนำเป็นแบบเพื่อนเป็นแม่สื่อเป็นพ่อสื่ออะไรอย่างเงี้ยให้ มีโชคลาภจากเครือข่ายเช่นได้งานเพิ่มจากลูกค้าปากต่อปาก บางคนได้ลาภ จากบุตรบริวารจากเด็กจากคนอ่อนกว่า การงานก่อเกิดเป็นลาภผลบางคนเกิดแหล่งรายได้พิเศษได้เงินพิเศษจากงานที่ทำใครที่มีแหล่งรายได้พิเศษอยู่แล้วจะทำเงินได้มากขึ้นช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมเป็นพิเศษมีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศเป็นที่ต้องติดต้องตาต้องใจกับผู้พบเห็นแม้กระทั่งของแฟนคุณด้วย นะใครโสดจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบดาวศุกร์เจ้าเรือนที่สิบนะฮะอยู่ในจุดที่สิบเอ็ด นะครับและเป็นดาวเจ้าเรือนที่ห้าเรียกปุตตะลาภะช่วงนี้เสี่ยงหวยระยะนี้นะไปจนถึงเจ็ดวันที่เจ็ดเนี่ย ให้เสี่ยงเลขอายุลูกเลขอายุหลานเลขอายุเด็กใกล้ตัวหรือให้เด็กหยิบฉลากให้ซื้อหวยกับคนที่อ่อนกว่าเด็กกว่าบางท่านมีโชคจากการลงทุน เพราะนั้นนะครับงานจะเด่นขึ้นด้วยทีมหรือเพราะคนสนับสนุนผู้ใหญ่หรือหัวหน้าช่วยให้ความสำเร็จเกิดขึ้นเร็วเพราะนั้นหัวหน้ามอบหมายงานสำคัญกลายเป็นผลงานสร้างชื่อก็ได้มีผู้ใหญ่หรือเพื่อนช่วยผลักดันงานให้ปังคนในวงการเรียกมาร่วมงานทำให้ชื่อเสียงขยาย ในช่วงเวลานี้นะครับ สิ่งใดๆที่คุณทำจะกลายเป็นลาภผลเป็นผลประโยชน์เพราะดาวงานควงคู่กับดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่ในจุดลาภะทำสิ่งใดจะเหมือนเกื้อกูลสนับสนุนเหมาะขอความร่วมมือเหมาะขอทีมสนับสนุนเหมาะขอคำปรึกษาจะได้รับเป็นอย่างดี ฉะนั้นดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนที่สี่อยู่ในจุดลาภะ ควงคู่กับดาวพระศุกร์ใครจัดการเกี่ยวกับบ้านครอบครัวทรัพย์สินที่อยู่อาศัยสำเร็จนะครับบางท่านมีโชคลาภการลงทุนเรื่องบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยจะมีผลกำไรในช่วงนี้ครอบครัวสนับสนุนการเงินหรือการสร้างฐานะได้เจอมิตรสหายหรือเจอคนในครอบครัวมากขึ้น มีการปรับปรุงบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์ของชิ้นใหญ่เข้าบ้านหรือบางท่านได้ลงทุนอสังหาแล้วคุ้มค่าได้เงินสนับสนุนจากครอบครัวซื้อของเข้าบ้านแล้วนำโชคเพิ่มมูลค่า ในช่วงนี้อังคารเจ้าเรือนที่สิบเอ็ด นะฮะเป็นอยู่เป็นเกษตรด้วยนะครับ โชคกำไรทีมเป้าหมายโชคลาภตัวเลขกำไรจากการลงทุนมีแรงผลักดีใครลงทุนนะฮะจะเกิดผลกำไรในช่วงสั้นๆนี้แต่อังคารเนี่ยนะครับเป็นดาวเดินไวต้องระวังใจร้อนตัดสินใจเร็วเกินบางท่านจะได้กำไรเร็วจากงานนะครับการลงทุนแต่ต้องไม่เสี่ยงเกินมากนักได้ลูกค้าใหม่แบบไม่คาดคิดนะฮะบางท่าน มีการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ส่วนบางท่านเนี่ยนะครับเลขอายุแม่พศเกิดแม่ให้โชคได้ลาภจากญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวมีคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหาร เป้าหมายที่เคยตั้งไว้จะสำเร็จเร็วขึ้นเพราะมีคนช่วย ในย่าในทางโหราศาสตร์ศุกร์ร่วมกับดาวอังคารควงคู่เป็นคู่มิตรจะส่งเสริมกันทำให้ราบรื่นสำเร็จโดยไม่ต้องเสียแรงเยอะ ธุรกิจร่วมหุ้นส่วนหรือคนช่วยเหลือจะพาได้เงินในช่วงนี้โปรเจกต์ที่เริ่มจากแรงบันดาลใจจะมีคนร่วมด้วยทำงานแล้วมีคนอยากสนับสนุนคนรักช่วยกันสร้างฐานะใครมีคู่โฟกัสความสำเร็จร่วมกันจะเป็นประโยชน์อย่างดีช่วยกันคิดช่วยกันทำมีรายได้ร่วมความสัมพันธ์ที่คิดเป็นคู่ชีวิตจะเริ่มตกผลึก นะครับสรุปง่ายๆในช่วงนี้เงินมาเพราะคนสร้างเครือข่าย connection ให้มากจะเป็นผลประโยชน์กับดวงชะตามากเป็นพิเศษ แต่อย่าลืมว่ามีดาวอาทิตย์ควงคู่กับดาวอังคารอยู่ระวังการปะทะกับญาติพี่น้องเพื่อนบ้านหรือคนในครอบครัวหรือมีการขัดแย้งกับเพื่อนบางคนบ้าง มีการแรงใส่กันบ้าง ความสำเร็จจะมาเพราะทีมเพื่อนคนแนะนำความรักมา เจอ แล้วทำให้เกิดเป็นรายได้ร่วมกันบางคนมีต่างเพศมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารหรือการลงทุนเรื่องบ้านทรัพย์สินให้ผลดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวมังกรเนี่ยนะครับให้ confirm พลังงานบวกฉันดึงดูดโอกาสและผู้สนับสนุนที่ดีฉันสร้างความสำเร็จร่วมกับคนที่จริงใจกับฉันฉันเติบโตด้วยการให้และรับพลังแห่งความร่วมมือใต้วิดีโอนี้ และขอให้ท่านเกิดสิ่งที่ดีจิตของคุณกำลังตื่นและกำลังเรียกให้คุณรู้จักตัวเองให้ลึกกว่าที่เคย ผมเนี่ยเริ่มดูดวงในศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุสิบสองไม่ใช่เพราะอยากเป็นหมอดูแต่เพราะอยากรู้อนาคตของตัวเองและผู้อื่นอยากรู้ว่าทำไมบางคนเนี่ยมันถึงเจ็บซ้ำแบบเดิมทำไมบางคนมันรวยขึ้นรวยขึ้นทำไมบางคนรวยแล้วจน ฉะนั้นวันนี้นะผมรู้แล้วว่าดวงมันไม่ใช่โชคดวงมันคือบทเรียนที่จักรวาลสอนเราให้เติบโต ชีวิตจริงเนี่ยพิสูจน์แล้วมีผู้เรียนผมคนหนึ่งในคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์ เป็นเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งนะครับ ที่เรียนรู้โหราศาสตร์จากคอร์สนี้นะครับตอนลูกหลับ นะฮะเริ่มจากการดูเล่นๆไม่กี่ร้อย จนกลายเป็นรายได้หลักแสนต่อเดือนจนลาออกจากงานประจำ ไม่ใช่เพราะดวงดีแต่เพราะเธอรู้จักใช้ดวงเป็นเครื่องมือและเธอเนี่ยไม่ได้ทำนายอนาคตเธอช่วยคนค้นพบตัวเองผ่านดวงเหมือนที่เธอเคยช่วยตัวเอง เพราะว่าคอร์สนี้สอนตั้งแต่ศูนย์ไม่มีความรู้จนทำนายดวงได้และไปพัฒนาต่อยอดให้แม่นยำกว่าผมได้ด้วยนะครับและมีคุณหมอคนหนึ่งที่ไม่ได้เรียนดูดวงเพื่อหาเงินแต่เรียนเพื่อรู้จักชีวิตของตัวเองนะฮะเขาเป็นนักเรียนในคอร์สนี้เป็นแพทย์ ผิวหนัง เขาลงทุนตามช่วงดาวขึ้นเก็บตัววางแผนในช่วงดาวถอยผลลัพธ์คือเงินก้อนใหญ่ สองล้านเข้ามาทันทีไม่ใช่เพราะทำนายถูกแต่เพราะเขาใช้ดวงเป็นเข็มทิศไม่ใช่เป็นความหวังลมๆแรงๆนี่คือโหราศาสตร์ที่แท้จริงโหราศาสตร์ไม่ได้ไม่ใช่แค่การไม่ได้แบบสร้างหมอดูนะแต่มันสร้างผู้นำชีวิตของตัวเองได้ให้โชคแต่มันให้ตาที่มองเห็นจังหวะแห่งโชคลาภไม่ได้บอกอนาคตแต่มันสอนวิธีสร้างอนาคตให้ถูกจังหวะ หากวันนี้คำทำนายทำให้คุณได้สติได้ความหวังหรือได้พลังขอให้รู้ไว้ว่านั่นคือสัญญาณจากจักรวาลที่กำลังบอกคุณว่าถึงเวลาเรียนรู้ภาษาแห่งชีวิตของตัวเองแล้วนั่นคือโหราศาสตร์นั้น ผมจะชวนคุณนะเข้าร่วมคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์ไม่ใช่คอร์สทั่วไปนะเป็นคอร์สที่คุณไม่มีความรู้เลยนะจนมีตัวอย่างมีการทำนายได้นะครับบอกแน่แนวแนวทางมีแต่ตัวเปล่ากับอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ต้องมีอะไรก็เรียนได้สมัครได้ที่ลิงก์หน้าช่องโปรไฟล์ลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับหรือทักเข้าไปหาแอดมินได้เลยแล้วบอกว่ารับโปร โมชั่นพิเศษตอนนี้ผมยังให้โปรโมชั่นนะสำหรับอยากให้มีคนเรียนเยอะๆจาก สามหมื่น บาทหรือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณจะเรียนตอนไหนก็ได้นะครับผมเรียงวิดีโอไว้เป็นตอนๆนะจากประสบการณ์ที่ผมดูศึกษาโหราศาสตร์หลายแขนงไม่ว่าจะเป็นจีนไทยโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์สากลนะแต่คอร์สเนี่ยเป็นโหราศาสตร์ไทย นะครับซึ่งผมเรียงไว้ ตั้งแต่ศูนย์เลยจนทำนายดวงได้ แบบผม
สวัสดีค่ะ ชื่อศศินันนะคะ พลังในตัวเองนะคะ เมื่อก่อนนี้ไม่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์ แล้วก็จะมีความรู้สึก ไม่มั่นใจว่าเราจะไปซ้ายไปขวาไม่รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตยังไงนะคะ ตอนนี้เรารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น เหมือนกับว่าเรารู้แล้วว่าชีวิตเราต้องการอะไร รู้แล้วว่าเราเนี่ยเรามาทางไหนถูก เรามาถูกทางแล้วเราชอบชอบแบบนี้เราชอบวิชาโหราศาสตร์เลขศาสตร์ ซึ่งเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ซึ่งเรามาใช้ร่วมกับกฎแรงดึงดูดได้ยิ่งดีมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่ามันเหมือนมีไฟในตัวเองปลุกไฟในตัวเองก็คือ มีความรู้สึกว่าอยากศึกษาวิชาโหราศาสตร์เลขศาสตร์พยากรณ์เรื่องดวงดาว ไปจนถึงแบบว่า ถึง ขั้นสูงสุดเลยนะคะ เราสามารถเอาวิชาโหราศาสตร์เลขศาสตร์ดวงดาวเนี่ยมามาใช้ในการประกอบอาชีพได้ เราสามารถไปดูดวงให้เพื่อนร่วมงานก็ได้ ดูดวงให้ตัวเองก็ได้ ซึ่งความแม่นยำเนี่ยเคยลองมาแล้วนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ขนาดเพิ่งเพิ่งเริ่มเรียนนะคะ
ครับก่อนหน้านี้ที่ผมก่อนจะมาเรียนกับอาจารย์นะฮะ ผม ผมมองตัวเองว่าอนาคตเราไม่รู้จะไปทำอะไรทางไหนแบบเหมือนอยากได้ละอาชีพเสริมอาชีพ ทำมาหากินที่เพิ่มเติมในชีวิตได้ครับผมก็เลยแบบว่า ชอบในโหราศาสตร์แบบศึกษาด้วยตัวเองก่อนหน้าอยู่แล้วแล้วคราวนี้ พอมาเรียนด้วยตัวเองก็ ก็คุ้มค่าคอร์สที่ลงทุนไปนะฮะ ผมคิดว่าสามารถไปดูต่อยอดสร้างอาชีพให้ตัวเองได้แล้วก็ ไปดูให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ญาติได้ครับ